วันนี้นะคะก็บทที่สามเนาะเมื่อวานเราเรียนการแนะนำสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไปแล้วใช่ไหมคะจำได้ไหมว่ารูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวคืออะไรมีใครจำได้บ้าง รูปทั่วไป มีไหม มีใครจำได้บ้าง
เอเอ็กซ์
X กำลังสอง
สอง บวกบีเอ็กซ์บวกซีเท่ากับศูนย์
บวกบีเอ็กซ์บวกซีเท่ากับศูนย์
เยี่ยมมากเออประสานเสียงกันสองคนที่เหลือก็ที่เหลือนี่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้หรือว่าไม่อยากตอบอาตางจำได้ไหม
ไม่อยากตอบค่ะ
อ๋อไม่อยากตอบอืมเล่นตัวเหรอเนี่ยเล่นตัว เออไม่อยากตอบก็แล้วไปอ่ะสวัสดีคุณฝูนะคะคุณฝูเข้ามาแล้ว อ่ะโอเค อันนั้นคือรูปทั่วไปรูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะเมื่อวานก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์อย่าลืมว่าสมการต้องเท่ากับศูนย์นะคะศูนย์จะอยู่ขวาอยู่ซ้ายก็มันเท่ากับศูนย์ไว้ก่อนนะคะแล้วก็รูปทั่วไปก็เป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c อ่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะขึ้นหัวข้อที่ สามจุดสอง เนาะแล้วคือ การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวซึ่งในการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ยก็จะมีวิธีด้วยกันนะคะต่างๆก็จะมีการแทนค่าการลองแทนค่าใช่ไหมแล้วก็วิธีการแยกตัวประกอบนะคะแล้วก็มี โดยการใช้สูตร นะคะอันนี้คือการแก้ สมการแต่วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเรียนกันในส่วนของการลองแทนค่านะคะซึ่งการลองแทนค่าเนี่ยเราเคยเรียนไปแล้วตอนมสองเทอมสองจำได้ไหม นิ่งนิ่งนี่จำไม่ได้ใช่ไหม อ๋อจำได้มีคนบอกว่ามีมีคนพยักหน้าจำได้อะยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอันนี้ ไม่ยากแต่ว่าเราต้อง ดูว่าเราเนี่ยสามารถเอาตัวไหนจำนวนจริงตัวไหนที่ไปแทนใน สมการแล้วทำให้สมการนั้นเป็นจริงคำว่าเป็นจริงคืออะไรมาดูกันนะคะ อ่ะมาดูคำตอบของสมการก่อนคำตอบของสมการนะคะก็คือจำนวนจริงที่แทนตัวแปรในสมการแล้วทำให้สมการที่เป็นจริงนะคะเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะว่าเราเอาจำนวนจริงไปแทนลงในสมการเนี่ยแล้วมันทำให้สมการเป็นจริงสมการเป็นจริงเป็นยังไงอ่าไปดูตัวอย่างเลย ให้นักเรียน อ่าเนี่ยให้นักเรียนพิจารณาการหาคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยวิธีลองแทนค่าตัวแปรในสมการดังต่อไปนี้ อ่ามาดูข้อที่หนึ่งกันเลย อันนี้นะคะข้อหนึ่งก็คือ x กำลังสองลบ สี่ x เท่ากับศูนย์ ลองแทนค่ายังไงถ้ามันไม่มีค่าให้แบบนี้แปลว่าเราต้องคิดเองแล้วว่าเราจะเอาจำนวนจริงใดไปแทนลงในสมการนี้ คุณคุ้นหรือยัง คุณคุ้นหรือยังเริ่มคุ้นคุ้นหรือยังอ่าเพิ่งเรียนไปเลยมสองเติมสองนะคะในเพิ่มเติม เราก็ดูเลยเดี๋ยวอันแรกเนี่ยครูจะแทนด้วยศูนย์นะคะครูแทน x ด้วยศูนย์ในสมการ x กำลังสองลบ สี่ x เท่ากับศูนย์ทีนี้เราก็นำศูนย์เนี่ยไปแทนลงในค่า x ทุกตัวนะคะก็จะได้เป็นศูนย์กำลังศูนย์ลบสี่คูณศูนย์เท่ากับศูนย์ทีนี้ตรงนี้แหละมันจะจริงหรือไม่จริงมันอยู่นี่ขั้นตอนนี้ ถ้าสมมุติว่าเราได้เนี่ยแม้ศูนย์กำลังศูนย์ก็เป็นศูนย์ลบกับสี่คูณศูนย์ สี่คูณศูนย์ก็เป็นศูนย์ยังไงศูนย์ลบศูนย์ก็คือศูนย์แล้วศูนย์มันเท่ากับศูนย์มันก็จะทำให้สมการเป็นจริง อ่าเริ่มคุ้นแล้วนะบางคนเริ่มคุ้นเริ่มคุ้นหรือยังสตางค์เริ่มคุ้นหรือยัง
คุ้นค่ะ
คุ้นค่ะนะคะอันนี้สมการเราจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อสมการของเราทั้งสองฝั่งเนี่ยเมื่อเราแทนค่าแล้วได้ศูนย์เท่ากับศูนย์อันนี้ถือว่าสมการเป็นจริงนะคะ ทีนี้เราแทน x ด้วยศูนย์แล้วนะคะเราก็ต้องดูอีกว่ามันมีอีกหรือเปล่านะคะซึ่งข้อนี้ยังมีนะคะนักเรียนคิดว่าครูแทน x ด้วยอะไร ที่จะทำอ่าเยี่ยมมากเราแทน
สี่
x ด้วยอ๋อนี้ อันนี้เราก็สรุปก่อนนะคะดังนั้นศูนย์เป็นคำตอบของสมการนี้นะคะแล้วก็แทน x ด้วยสี่ลงในสมการเดิมก็คือ x กำลังสองลบ สี่ x เท่ากับศูนย์นะคะ แทนเลย ก็จะได้สี่กำลังสองลบสี่คูณสี่เท่ากับศูนย์ สี่กำลังสองก็เท่ากับสิบหกถูกไหมแล้วก็สี่คูณสี่ก็เท่ากับสิบหกดังนั้นสิบหกลบสิบหกก็เท่ากับศูนย์แล้วก็จะเป็นศูนย์เท่ากับศูนย์ซึ่งเป็นสมการที่เป็นจริงดังนั้นสี่เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองลบ สี่ x เท่ากับศูนย์ เราก็ ดูเลยว่า เมื่อเราแทน x ด้วยจำนวนจริงอื่นๆที่ไม่ใช่ศูนย์และสี่ในสมการ x กำลังสองลบ สี่ x เท่ากับศูนย์นี้แล้วจะได้สมการสมการที่ไม่เป็นจริง หมายความว่านักเรียนจะรู้ได้ไงนักเรียนก็ต้องลองอาจจะลองหนึ่งอาถ้านักเรียนแทนหนึ่งอ่าแทน x ด้วยหนึ่งมันก็ได้หนึ่งกำลังสองลบกับสี่คูณหนึ่งอ่ามันก็ไม่ได้เท่ากับศูนย์แปลว่ามันก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมในข้อนี้มันจะใช้ได้แค่สองจำนวนก็คือศูนย์และสี่เราก็ตอบได้เลยดังนั้นคำตอบของสมการ x กำลังสองลบ สี่ x เท่ากับศูนย์มีสองคำตอบก็คือศูนย์และสี่นั่นเองอันนี้คือข้อที่หนึ่ง โอเคไหม โอเค อัญจันกับเบนโอเคพยักหน้าคนอื่นโอเคไหม โอเค โอเคนะคะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งสำหรับคนที่มาช้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มาช้าอ่ะมาดูคำตอบของสมการก่อนคำตอบของสมการนะคะอ่ะเอาใหม่วันนี้เราเรียนกันอยู่ในเรื่องของการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะซึ่งคำตอบของสมการก็คือจำนวนจริงที่แทนตัวแปรในสมการแล้วทำให้สมการที่เป็นจริงหมายความว่านักเรียนต้องเอาจำนวนจริงอ่ะไม่ว่าอะไรตัวเลขอ่ะไปแทนลงในสมการแล้วทำให้สมการเป็นจริงซึ่งสมการเป็นจริงเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วว่ามันต้องได้อะไรศูนย์เท่ากับศูนย์มันถึงจะทำให้สมการของเราเป็นจริงนะคะนี่เลยดังข้อที่หนึ่งโอเคนะคะคนที่ไม่ทันก็เดี๋ยวไปดูข้อที่สองต่อนะคะครูไม่มาทบทวนข้อที่หนึ่งให้อยู่นะคะเพราะว่าเพื่อนเรียนไปแล้วเดี๋ยวเสียเวลาเพื่อนนะคะ ไปต่อกันเลย ข้อที่สอง ข้อที่สอง y กำลังสองบวกหก y บวกเก้าเท่ากับศูนย์นะคะเหมือนเดิมเลยนักเรียนก็ต้องดูว่าเราจะนำจำนวนจริงใดไปแทนลงในสมการนี้เพื่อทำให้สมการนี้เท่ากับศูนย์ แทนค่า y ด้วยอะไรทำให้สมการเป็นศูนย์นะคะในที่นี้ครูก็จะแทน y ด้วยลบสามนะคะในสมการ y กำลังสองบวกหก y บวกเก้าเท่ากับศูนย์เราก็จะได้ ลบสามกำลังสองบวกหกคูณลบสามบวกเก้าเท่ากับศูนย์ นะคะเหมือนกันเลยนะคะเอาไปแทนทุกตัวที่เป็น y นะคะเราก็จะได้เป็นอะไรคะ ลบสามกำลังสองก็คือเก้าบวกกับ หกคูณลบสามก็คือลบสิบแปดนะคะแล้วก็บวกเก้าเท่ากับศูนย์ทีนี้นักเรียนดูเก้าบวกลบสิบแปดบวกเก้าได้เท่าไหร่
ศูนย์
อ่าได้ศูนย์เท่ากับศูนย์มันก็จะทำให้สมการของเราเป็น จริงนะคะได้ศูนย์เท่ากับศูนย์ดังนั้นลบสามถือว่าเป็นคำตอบของสมการ y กำลังสองบวกหก y บวกเก้าเท่ากับศูนย์นะคะทีนี้อ่ะมีจำนวนจริงใดที่แทนลงในสมการนี้แล้วเป็นศูนย์อีกบ้าง มีไหม มีคนจ่ายหน้าสองคน คนอื่นนะ มีอีกไหม คิดว่ามีอีกไหม มีไหมมีไหมมีอีกไหม แทนศูนย์ได้ไหมคิดว่าแทนศูนย์ได้ไหม ไม่ได้นะคะพอแทนอ่าไม่ได้พอแทนศูนย์ลงไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเก้าตัวนี้ยังมีอยู่มันไม่เท่ากับศูนย์แน่นอนนะคะอย่าลืม
ไม่ได้
อ่ะทีนี้ไปดูต่อแปลว่าข้อนี้ นะคะ ไม่ว่า เราจะแทน y ด้วยจำนวนจริงใดๆเนี่ยจำนวนจริงอื่นที่ไม่ใช่ลบสามเนี่ยในสมการ y กำลังสองบวกหก y บวกเก้าเท่ากับศูนย์เนี่ย จะอ่าแล้วจะได้สมการที่ไม่เป็นจริงแปลว่าคำตอบของสมการ y กำลังสองบวก หก y บวกเก้าเท่ากับศูนย์จะมีแค่หนึ่งคำตอบก็คือลบสามเท่านั้นนะคะ ข้อนี้มีคำตอบเดียวก็คือลบสามเท่านั้นนะคะไม่ว่าเราจะนำตัวเลขใดไปแทนลงในสมการนี้นะคะสมการก็จะไม่เป็นจริงนะคะเพราะว่าไม่ได้ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะโอเคนะ ไปต่อ อ่ะข้อที่สาม z กำลังสองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ทีนี้ข้อนี้จากสมการ z กำลังสองบวกแปดเท่ากับศูนย์นะคะ ทำยังไงล่ะ อ่ะลองย้ายสิ ถ้าเราย้ายมามันจะได้ z กำลังสองเท่ากับลบแปดเอาคิดง่ายๆเลย คิดง่ายๆเลยมีอะไรกำลังสองแล้วได้เป็นลบบ้างอะครูถามก่อน มีไหมเออไม่มีถูกไหมล่ะไม่มีจำนวนจริงใดที่ยกกำลังสองแล้วคำตอบยังคงเป็นลบ เพราะว่าไม่ว่าอะไรถ้าเรายกกำลังสองเนี่ยคำตอบของเราจะเป็นจำนวนจริงบวกทั้งหมดเออมันเป็นลบไม่ได้ดังนั้นข้อนี้ครูถามหน่อยข้อนี้มีคำตอบไหมนักเรียนคิดว่า
ไม่มี
นะไม่มีถูกต้อง ข้อนี้นะคะสมการของเราไม่มีคำตอบนะคะเพราะอะไรเนื่องจากจำนวนจริงใดๆยกกำลังสองแล้วจะต้องเป็นจำนวนจริง อ่าบวกหรือศูนย์นะคะดังนั้นไม่มีจำนวนจริงใดยกกำลังสองแล้วได้ผลลัพธ์เป็นลบแปดนะคะ นั่นคือไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบของสมการ z กำลังสองบวกแปดเท่ากับศูนย์พูดง่ายๆเลยข้อนี้ไม่มีคำตอบของสมการนี้จบ นะคะไม่มีคำตอบทีนี้นักเรียนดูมา สามข้อ คำตอบเนี่ยมีทั้งข้อแรกเรามีสองคำตอบถูกไหม ทีนี้ข้อที่ สองเรามีหนึ่งคำตอบแล้วพอข้อที่สามไม่มีคำตอบเลยของสมการเห็นไหมแปลว่าสมการของเราเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องมีสองคำตอบไม่จำเป็นว่ามีหนึ่งคำตอบนะคะ มันมีกี่คำตอบก็อยู่ที่ว่า นักเรียนเนี่ยเอาไปแทนได้เท่าไหร่แล้วทีนี้เวลาแทนน่ะต้องดูด้วยนะคะ ว่าแทนแทนด้วยอะไรอะไรเป็นยังไงนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยว ลอง อ่ะเดี๋ยวครูลองให้นักเรียนทำนะคะแป๊บหนึ่ง อ่ะสมมตินะครูให้ n กำลังสอง ลบ หก n บวกเก้า เท่ากับศูนย์ อ่ะข้อนี้ครูให้อ่าให้ให้ตัวเลือกด้วยนะคะให้สาม กับศูนย์ ทีนี้นักเรียนทำยังไงให้นักเรียนดูว่าสามกับศูนย์เนี่ยเป็นคำตอบของสมการ n กำลังสองลบ หก n บวกเก้าหรือไม่โดยนักเรียนก็ทำเหมือนที่ครูอธิบายเมื่อกี้เลยนะคะก็คือนำตัวเลขที่ครูกำหนดให้นี่แหละไปแทนในค่า n อย่างเช่นข้อนี้นักเรียนก็ แทนอะไรคะแทน n ด้วยสาม ก่อนเลย แทน n ด้วยสามก่อนเลยในสมการ สมการนั้นแหละนะคะสมการนี้ เราก็จะได้ อ่าเราก็คิดเลยแทน n ด้วยสามนะคะคิดเลยก็เป็นสามกำลังสองลบหกคูณสามบวกเก้า เท่ากับศูนย์ทีนี้นักเรียนก็คิดเลยว่าสมการฝั่งนี้ของเราเนี่ยเป็นศูนย์หรือเปล่าถ้าเป็นศูนย์เท่ากับศูนย์แปลว่าสมการเป็นจริงนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ก็แปลว่าสมการไม่เป็นจริงให้นักเรียนลองคิดเองหาดูว่าสามกับศูนย์เป็นคำตอบของสมการนี้หรือไม่ให้เวลาสองนาทีนะคะ สองนาที น้อยไปไหมไม่น้อยนะเยอะเลยนะสองนาทีอะครับกับโจทย์แค่นี้ เดี๋ยวครูสุ่มถามนะคะเดี๋ยวสุ่มนะคะ เสร็จหรือยัง มีใครยังไม่เสร็จบ้างคะ อ่าไม่มีถ้าไม่มีไม่มีไม่มีใครตอบก็แปลว่าเสร็จทุกคนแล้วอ่าคนแรกเลยนะคะ ถามฟูค่ะ สามเป็นคำตอบของสมการหรือไม่คะ
เป็นเป็นครับ
สามเป็นใช่ไหมคะแล้วศูนย์เป็นไหมคะ หาฝู ศูนย์เป็นไหมลูก
ไม่ครับ
อ่าศูนย์ไม่เป็นนะคะเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าสามเป็นศูนย์ไม่เป็นอ่ะมาดูซิสามกำลังสองได้เก้าลบอันนี้สิบแปดบวกเก้าศูนย์เท่ากับศูนย์นี่ว่า คือฉันก็เลือกโจทย์ที่คล้ายในตัวอย่างเลยนะเมื่อกี้เนาะอันนี้เป็นนะคะเป็นนะครูขีดถูกนะอันไหนที่เป็นเดี๋ยวเพราะว่าเขียนเขียนไม่พอนะ ต่อไปแทน x ด้วยเออแทน n ด้วยศูนย์แทน n นะคะด้วยศูนย์ก็จะได้เป็นศูนย์กำลังสองลบ หกคูณศูนย์บวกเก้าจบแล้วไม่ได้นะคะไม่เท่ากับศูนย์แน่นอนนะคะเพราะว่าอะไรมีบวกเก้าตรงนี้เนี่ยสองตัวเนี้ยเป็นศูนย์ก็จริงอ่าเป็นศูนย์แต่มันบวกเก้ามันได้เก้าเท่ากับศูนย์แปลว่าข้อนี้ ไม่เป็นจริงดังนั้นข้อนี้คำตอบของสมการมีหนึ่งคำตอบก็คือสามนั่นเองโอเคไหมคะ ไหนใครถูกบ้างข้อนี้มีคนถูกไหม อ่ะถูกสตางค์ถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกนัชชาถูกโทบี้ถูกไหมลูก
ถูกครับ
ถูกครับเยี่ยมเยี่ยมอาจารย์ถูกแล้วนะคุณเจนะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะอ่ะไปอีกเดี๋ยวข้อต่อไปครูจะไม่ให้อ่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ตัวเลขไปให้นักเรียนคิดเอาเองนะคะเอาข้อไหนดีเดี๋ยวเลือกก่อนเอาข้อนี้ดีกว่า K กำลังสองบวก K ลบสองเท่ากับศูนย์อ่ะทีนี้ลองคิดสิว่าสมการ K กำลังสองบวก K ลบสองเท่ากับศูนย์มีกี่คำตอบแล้วมีอะไรบ้างให้เวลาทำสองนาทีตอนนี้เวลาแปดนาฬิกายี่สิบสามนะคะเดี๋ยวแปดยี่ห้าครูสุ่มถามเลยโอเคนะคะเชิญค่ะได้แล้วนะเหลือหนึ่งนาทีมีใครเสร็จแล้วบ้างมีไหม
ผมครับ
ไอ้ยาปุ่มครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อาจารย์ไม่เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะดีมากค่ะโอ้ฝูฝูเสร็จยังลูกเยี่ยมมากฝูอาจารย์เสร็จฝูเสร็จเบ้นเสร็จสตางค์ใช่ไหมเมื่อกี้อาจารย์เสร็จไหมลูก
นัชชาครับครูเมื่อกี้
หนูหนูเสร็จค่ะ
เอาหนูเสร็จอ๋อขอโทษเหลือผู้ชายเฟรมเสร็จยังเฟรม
เสร็จแล้วครับ
เยี่ยมมากเฟรมเสร็จแล้วอ่ะตอนนี้แปดโมงยี่สิบห้าแล้วนะคะเวลาครูเดินเร็วมากเลยอ่ะถามใครดีอ่ะถามเมลดีกว่าถามเมลก่อนเลยเมลได้กี่คำตอบลูก
ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จ
ยังไม่ได้สักตัวเลยโอ้สตางค์คุณสตางค์อ่ะได้กี่คำตอบ
ค่ะ หนูคิดแค่หนึ่งอยู่ค่ะ
ช้าโอ้เนี่ยสามนาทีแล้วเนี่ยไม่ได้คำตอบทีแล้วเวลาไปสอบเนี่ยทำโจทย์เนี่ยใช้เวลาเยอะขนาดนี้มันทำทันเหรอเออถามคนอื่นดีกว่าเอานัชชานัชชานัชชาได้
ค่ะ
ได้กี่คำตอบลูก
หนูได้หนึ่งคำตอบ
หนูได้หนึ่งคำตอบหนูได้อะไรคำตอบหนึ่งคำตอบมันคืออะไร
R R หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งลบสองเท่ากับศูนย์
หนึ่งอ่าหนึ่งกำลังสองก็คำตอบที่หนูได้ก็คือหนึ่งถูกไหม อ่าหนูแทน k ด้วยหนึ่งอ่าแทน k ด้วยหนึ่งเนาะก็จะได้เป็น หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งลบสองเท่ากับศูนย์อ่ะก็ได้หนึ่งกำลังสองคือหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองลบสองศูนย์โอเคจบอันนี้หนึ่งคำตอบ อันนี้โอเคเป็นคำอ่าสมการเป็นจริงเวลาทำเนี่ยไม่ใช่ขีดถูกเหมือนครูนะเขียนให้ถูกตอนเหมือนตอนที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะเพราะนี่ครูเขียนกับเมาส์มันเขียนยาก อ่าเพื่อนได้หนึ่งคำตอบไหมเพื่อน
ผมได้สองครับ
ได้สองคำตอบค่ะ
อ่าเพื่อนบอกได้สองคำตอบอ่าอีกหนึ่งคำตอบคืออะไร
ลบสอง
ลบสอง
ลบสองอ่าเรามาแทน k ด้วยลบสองดูซิว่าใช่หรือไม่ถ้าเราแทน k ด้วยลบสองมันจะได้เป็นลบสองกำลัง
ใช่ครับ
สองบวก ลบสองแล้วก็ลบสอง ลบสองกำลังสองคือสี่ถูกไหมมันก็ได้เป็นสี่บวกลบสี่อ่าก็เป็นศูนย์เท่ากับศูนย์ดังนั้นสมการเป็นจริงแปลว่าข้อนี้คำตอบมีสองคำตอบนะคะคำตอบของสมการมีสองคำตอบก็คือศูนย์และ ลบไม่ใช่ศูนย์ใช่ หนึ่งเนี่ย เขียนนั่น หนึ่งและลบสองนี่คือคำตอบของข้อนี้จบเสร็จ ได้ไหม อ่าเนี่ยมีเนี่ยถูกถูกจริงๆอ่ะอ่ะถ้าเหมือนนัชชาเมื่อกี้ได้ครึ่งหนึ่ง อ่าถ้าหนึ่งแต้มก็ได้ศูนย์จุดห้าอ่ามีคนได้เต็มเนี่ยได้เต็มเนี่ยแค่เบนกับอัญชันเองอ่ะ เออได้สองคนเองอ่ะงั้นสักข้อก่อนดีกว่าก่อนไปสักข้อก่อน สักข้อ อ่าข้อง่ายๆเลยเอาข้อนี้ไม่ไม่ยากหรอก x กำลังสองลบสิบหก เท่ากับศูนย์เอาข้อง่ายๆแล้วไม่ยากข้อนี้ x กำลังสองลบสิบหกเอาเลย ข้อนี้ง่ายมากครูบอกเลยง่ายมากดูเนี่ยก็รู้แล้วตอบได้เลยจบ มีใครตอนนี้มีใครดูคำตอบได้แล้วมีใครได้แล้ว
ผม
ผมครับ
เยี่ยมมากครูได้ยินเสียงต๊อบบี้ด้วยเมื่อกี้ ใช่ไหมต๊อบบี้
ครับ
เออต๊อบบี้เก่งต๊อบบี้เห็นไหมล่ะ เนี่ยดูคำตอบก็รู้แล้วในข้อนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องคิดเลยครูบอกแล้วเห็นโจทย์ปุ๊บตอบปั๊บเลย อ่ะต๊อบบี้ลองบอกเพื่อนที่ข้อนี้มีกี่คำตอบ
หนึ่งครับ
อ๋อมีหนึ่งเออ เบนข้อนี้มีกี่คำตอบ
โอ้กูตอบแบบนั้นผมไม่มั่นใจเลยอะกูผมได้
อ๋อผมได้หนึ่งกันเลยอ๋อ
ศูนย์ไอ้ยสอง
อ่ามีคนได้สองมีคนได้หนึ่งอ่ามีอีกไหมมีใครให้สามมั้ง หรือว่าไม่มีคำตอบ มีไหมมีไหม
คำตอบ
อ่ะสองคำตอบ ใช่
เบนลืมอะไรหรือเปล่าเบน
อ่ะ ครูบอกเลยข้อข้อนี้สองคำตอบถูกต้องมีสองคำตอบทีนี้มีใครรู้แล้วบ้างว่าได้เท่าไหร่สองคำตอบเนี้ยอ่ะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูถาม
รู้แล้ว สี่กับลบสี่
ไม่ได้เบนพูดเร็วพูดทำไมอ่ะเบนพูดทำไม
เออเบน
เออ ครูจะถามท็อบบี้หน่อยว่าหนึ่งคำตอบที่ท็อบบี้ได้มาคืออะไร คืออะไรท็อบบี้
สี่กับ
โอ้เยี่ยมมากคือสี่อ่าเห็นไหมอย่างน้อยท็อบบี้เขาก็ดูออกเห็นไหมว่าสี่สี่กำลังสองเป็นสิบหกสิบหกลบสิบหกเป็นศูนย์จบแต่ครูบอกแล้วว่ากำลังสองจำนวนที่ติดลบเอาไปกำลังสองก็เป็นบวกเหมือนกันดังนั้นข้อนี้คำตอบของสมการมีสองคำตอบก็คือ สี่กับ ลบสี่จบข้อนี้ ถูกไหม ไหนมีใครถูกบ้างมีใครคิดได้บ้าง
หนู
ผม
หนูเร่กันไปหนูไหน
หนูชันแล้วก็ หนูอีกตัวหนึ่งไม่รู้หนูอะไรครับ
หนูตาล
อ๋อหนูนา
ไอเบน
<laughs> หนูนาหรือว่าหนูบ้านนะ <laughs> โอเคนะ
น่าจะเป็นหนูบ้านมากกว่า
อ๋อหนูบ้านเหรอ
หนูห้อง
ไปดูการบ้านอ่าไปดูการบ้านนิดนึง ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สามจุดสอง กอ่ะกอไก่มันลงอยู่ข้างล่างนะ แบบฝึกหัด สามจุดสอง กหน้าเจ็ดสิบสองอ่ะเปิดหน้าเจ็ดสิบสองแล้วดูเลยเพราะว่าครูไม่ได้ให้ทำทุกข้อนะคะ แต่เมื่อกี้อ่ะ ให้ลองแล้วนะคะให้ลองแล้วแล้วเวลาเขียนเนี่ย เวลาเขียน เขียนให้เรียบร้อยนะคะแบบนี้ เขียนให้เรียบร้อยแสดงวิธีให้เรียบร้อยเลยนะคะเอออันไหนไม่มีคำตอบก็เขียนแล้วอย่าลืมนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นศูนย์เท่ากับศูนย์แล้วนะคะให้นักเรียนเขียนด้วยว่าข้างหลังข้างหลังนะคะซึ่งเป็นสมการที่เป็นจริงเขียนด้วยนะคะเขียนด้วย อ่าโอเคการบ้านวันนี้นะคะแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ก หน้าเจ็ดสิบสอง มีอยู่สองข้อใหญ่นะคะดูดีๆนะคะเดี๋ยววงไว้เลยข้อหนึ่งใหญ่ให้นักเรียนทำข้อคี่ก็คือข้อหนึ่งข้อสามข้อห้าข้อเจ็ดนะคะสี่ข้อแล้วก็ข้อสองใหญ่นะคะให้นักเรียนทำข้อคู่ก็คือข้อสอง สี่ หกวันนี้การบ้านเจ็ดข้อนะคะ ไม่เยอะเนาะเบนเนาะ เออไม่เยอะหรือว่าเบนทำทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ข้อนี่สิบสี่ข้อเองนี่ เอาไหม
ไม่เป็นไรครับครูเอาทุกเพื่อนนั่นแหละ
สัญญาณเธอไม่ค่อยดีนะอยู่ในป่าคือ
ดีที่สุดแล้ว
อ่าโอเค งั้นการบ้านแก้นี้เลย ติ๊กไว้แล้วนะ ติ๊กไว้หรือยัง อ่าติ๊กไว้เลยวงไว้เลยการบ้านวันนี้นะคะ ติ๊กไว้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้เราก็ยังอยู่ที่การแก้สมการเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะไป แก้สมการการโดยวิธีการแยกตัวประกอบอ่าจะไปที่แยกตัวประกอบเลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ แล้วว่านักเรียนต้องจำการแยกตัวประกอบของที่เราเรียนมานะคะได้นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ บทที่แล้วนะคะ แล้วก็ความรู้เดิมๆของม สอง ด้วย โอเคไหมคะวันนี้ โอเคไหม อ่าตั้ง
โอเคครับ
อ่ะโอเคนะวันนี้นะ โอเคหรือยังวันนี้ โอเคแล้วแหละโอเคแล้วแหละโอเคแล้ว
ครับ
อ่าโอเค งั้นวันนี้การบ้านก็แค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาว่างก็ไปทำการบ้านแล้วก็เตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มีอะไรก็ถามมานะคะ see you ค่ะ
Goodbye. Thank you, teacher.
อืม